สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณเล็กเคยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio หลายเรื่องแล้วครับ ครั้งนี้คุณเล็กมาพร้อมกับเรื่องที่ได้ฟังมาจากลุงตำรวจท่านหนึ่ง ที่เคยเอามาเล่าในรายการแล้วครับ เกี่ยวกับการร่วมสืบคดีกับจ่าท่านหนึ่ง ที่ไปรับของบางอย่างมาจากคุณตา เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก สามสิบ ปีที่ผ่านมา มาพร้อมกับเรื่องสมบัติตกทอด มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเล็ก
อ่าสวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับ คุณเล็กสบายดีนะ
อ่าสบายดีครับผม
ครับผม ครั้งนี้คุณเล็กมาพร้อมกับเรื่องที่คุณลุงตำรวจท่านเดิม
ใช่ครับลุงสันติครับผม
เออ นะครับ ครั้งนี้แกมาพร้อมกับเรื่องที่ไปทำการสืบคดีคดีหนึ่ง
ใช่ครับ
เออ กับจ่าท่านหนึ่งแล้วก็เจอเรื่องนี้มา
ใช่ครับ
น่าสนใจครับ สมบัติตกทอด คุณลุงตำรวจท่านนี้ถ้าเล่าให้ฟังว่ายังไงเชิญเลยครับ
อ่า ขอกันก็สวัสดีแฟนเดอะโกสทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าเรื่องนี้ก็เป็นคือเรื่องของเรื่องก็คือผมนึกคำที่พี่แจ็คบอกว่าถ้าไม่มีอะไรก็ถ้าผ่านไปแถวนั้นก็แวะไปหาแกพอดี
อืม
ก็เลยได้วนเวียนไปหาแกแล้วฮะ
ครับ
ก็ไปได้เรื่องนี้มา
เออ
อ่าเล่าเลยนะพี่นะ
ได้เลยครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นน่าน่าจะหลังจากเหตุการณ์คดีฆาตกรรมที่ไปทุบโอ่งอะพี่
อืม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 
หลังจากนั้นน่าน่าจะประมาณสักสองปี
ครับ
คือลุงสันติเนี่ยได้ไปช่วยราชการอีกอีกที่สภหนึ่งอะครับอีกต่างจังหวัดอีกที่หนึ่ง
ครับ อืม
อ่าก็แล้วคราวนี้ก็เลยมีคดีคล้ายๆแบบอืมคดีพิเศษอะครับ
ครับ
ให้ลุงสันติเนี่ยฝ่ายสืบสวนก็นายก็สั่งมาให้ลุงสันติเนี่ยไปช่วยสืบให้หน่อย
อืม
อ่าก็พอได้ย้ายที่ทำงานใหม่อะพี่แจ็ค
ครับ
มันก็เลยต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะเนาะ
อืม
คราวเนี้ยก็ได้ทางสภที่ไปเริ่มงานเนี่ยเขาก็เลยให้ลุงสันติเนี่ยติดตามลุงจ่าท่านหนึ่ง
ครับ
คือลุงจ่าเนี่ยแกเป็นคนพื้นเพอะพี่ก็เลยขอฝากเนื้อฝากตัวให้แนะนำอ่าทางเรื่องคดีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าลุงสันติเนี่ยพอได้ติดตามกับลุงจ่าแกก็มีความรู้สึกว่าลุงจ่าท่านเนี้ยเป็นคนที่ ดูภายนอกนะพี่ภายนอกอ่ะเป็นผู้ชายที่
อืม
รูปร่างสันทัดไม่สูงไม่ใหญ่
ครับ
ผอมๆแต่ดูน่าเกรงขามอะพี่
อืม
เป็นคนที่ดูแบบ ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ตำรวจอะพี่ถ้าเราดูภายนอกอะนะ
ครับ
แต่ ในความใกล้ชิดแล้วก็ชินกับแกทุกวันเนี่ยลุงสันติบอกว่าเป็นคนที่ดูแล้วน่าเกรงขามมาก
อืม
น่าเกรงขามณที่นี้คือไม่ว่าจะไปงานราชการหรือไปสืบอะไรข้างนอกกับแกเนี่ย แกเป็นคนพื้นที่อ่ะแล้วแกก็มีชาวบ้านชาวช่องรู้จักแกเยอะอ่ะ
อืม ครับ
คือ พูดง่ายๆคือ ผ่านไปหมู่บ้านไหนหรือผ่านไปบ้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะมีแต่คนที่แบบเกรงขามแกมากเลย
ครับ
คราวเนี้ย <coughs> พออยู่กับ ลุงจ่าท่านเนี้ยอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยก็จะมี เพื่อนตำรวจด้วยกันมั่ง มีคนในที่ราชการเนี้ยก็ถามไถ่ลุงสันติมาว่า
ครับ
ได้ของดีอะไรจากแกมั่งไหม
อืม
อ่าถามลุงสันติอย่างนี้ลุงสันติก็เลยถามถามกลับไปว่า
อา
ของดีของดีนี่หมายความว่ายังไง
อา
เออเพื่อนเพื่อนตำรวจก็ถามเอ้า <coughs> สันสันไม่รู้เหรอว่าลุงจาเนี่ย แกเป็น ตำรวจจอมขมังเวทเลยนะ
อืม
อ่า จ่าบอกก็ก็ปกตินะก็เห็นแกแขวนนู่นแขวนนี่ แต่คนทั่วๆไปพูดให้ลุงสันติฟังแล้วมัน มันเป็นเรื่องที่น่ามันเป็นยังไงพี่มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะ
ครับ อืม
เพราะว่าจากคำบอกเล่าของแต่ละคนมาคือ ทุกๆคนบอกเลยว่าลุงจ่าท่านเนี้ยเป็นคนที่มีวิชาอาคมเป็นตำรวจที่มีวิชาอาคมอ่ะพี่
ครับ
ซึ่งผมฟังกับแกบอกเฮ้ยลุงสมัยก่อน ตำรวจต้องมีวิชาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ลุงสันติพูดให้ผมฟังงี้ว่าการที่จะไปจับผู้ร้ายเนี่ย
ครับ
ตามคำบอกเล่านะ ไม่ได้จะมีแต่แค่ปืนกับกุญแจมือเท่านั้น
อืม
แกบอกว่าผู้ร้ายสมัยก่อนน่ะ มันไม่ใช่ว่าจะจับกันง่ายๆ
ครับ
เรื่องของเรื่องมันมีคืนหนึ่งพี่ ที่ลุงสันติเนี่ยจะต้องเอ่อมีธุระที่จะต้องไปหา
ครับ
ลุงจ่าที่บ้าน ก็ไปช่วงประมาณค่ำๆนี่แหละพี่
อืมอืม
คือแกก็ไปหาลุงจ่าที่บ้านแล้วก็ไม่ไม่พบลุงจ่าไม่ทราบลุงจ่าออกออกไปทำธุระที่ไหน
ครับ อืม
แกก็ขับรถยนต์ไปจอดหน้าบ้าน
ครับ
แต่พอมองเข้าไปในบ้านเนี่ย คือบ้านแกปกติอะลุงสันติก็คุ้นเคยมาบ่อยอยู่แล้ว
อา
แต่ไม่เคยมาดึกไม่เคยมากลางคืนไงพี่
ครับ
วันนั้นน่ะแกจอดรถปุ๊บดับเครื่อง แกก็เห็นประตูอ่ะมันเป็นประตู ประตูสองบานน่ะพี่
อืมอืม
แต่มันมีบานหนึ่งอ่ะที่มันเปิดแง้มไว้
ครับ
อ่า ด้วยความที่ ลุงสันติแกก็ ก็อยากจะเข้าไปเรียกหานะว่าอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แกก็เปิดประตูเข้าไป
ครับ
บ้านมันเป็นสองชั้นเนี่ยพี่แจ๊คมันจะมีห้องข้างล่างใต้บันได
ครับ
แกเดินไปผ่านที่ห้องใต้บันไดมันก็จะประตูก็จะเปิดอ้าอยู่
อา
แกก็มองเข้าไปแกเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่
ครับ
ซึ่งไม่ซึ่งไม่คุ้นหน้าเลย ใส่ อ่า เป็น คล้ายๆเขาเรียกเสื้อคอกระเช้าอ่ะพี่
อืมๆ
แล้วก็เป็นผ้าถุง
ครับ
นั่งพับเพียบอยู่ในห้อง
ครับ
แกก็เลยชะโงกหน้าไปถามว่า ลุงจ่าอยู่ปะครับ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่พูดนะพี่เป็นแต่เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมาก
ครับ
ลุงสันติบอกว่าสวยมาก
อืม
เขาก็ส่ายหน้าอย่างเดียว คือลุงสันติก็รู้สึกแบบเออสงสัยจะไม่อยู่มั้งเราออกมารอข้างนอกดีกว่า ลุงสันติก็เลยเดินออกมาจากบ้านของลุงจ่าเพื่อมานั่งตรงเก้าอี้ไอ้โต๊ะหน้าบ้านนะพี่
ครับ
พอผ่านไปได้สักประมาณสักสักสักครู่หนึ่งอ่ะพี่
อืม
ลุงจ่ากับเมียแกก็ขี่รถเข้ามา
อืม
อ่ะลุงสันติก็ลุกขึ้นไปหาลุงจ่าแล้วก็ไปถามไถ่นะว่าไปไหนมาไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือก็ขณะที่กำลังคุยกับลุงจ่าอยู่เนี่ย ก็เห็นเมียลุงจ่าแกเดินไปที่เดินที่ไปหน้าบ้านนะพี่
อา
ลุงสันติรู้สึกแปลกว่าเอ๊ะเมียแกกำลังทำอะไรอยู่ที่ที่หน้าบ้าน
ครับ
ก็หันไปมองก็เห็นเมียของลุงจ่าเนี่ยกำลังไขประตูอยู่พี่
เออ
กำลังไขประตูเลยกำลังเปิดประตู แกก็งง แกก็งงว่าเมื่อสัก สิบนาทีที่แล้วเนี่ย
อา
แกเพิ่งจะเข้าไปในบ้านของลุงจ่าเนี่ย
ครับ
แล้วก็เจอผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเนี่ย คือตอนนั้นแกก็งงเลยพี่นั่นแหละเป็นสิ่งแรกที่แกรู้สึกแบบมันมีอะไรแปลกๆอ่ะ
อา ครับ
แต่แกไม่กล้าถามนะ แกก็ยังเก็บไว้แกยังไม่ถาม อ่ะพอคุยธุระป่าปังอะไรเสร็จกินข้าวกินน้ำเสร็จ แกก็เลยถามคือตลอดเวลาที่อยู่กับลุงจ่ามาแกไม่เคยถามลุงจ่านะว่าลุงจ่ามีลูกมีอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
แกก็เลยถามลุงจ่าว่าเออ น้าจ่า เอ่อที่บ้านอย่างเนี้ยน้าจ่าอยู่อยู่กับใครบ้าง
อืม
จ่าก็บอกมีอยู่กับเมียสองคนลูกเต้าเขา ไปต่างถิ่นหมดแล้ว
ครับ
แกก็รู้สึกแบบแล้วที่แกเพิ่งเห็นเมื่อสัก สักที่ผ่านมาเนี่ยมันคืออะไรอะนะ
อืมอืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นความสงสัยอย่างหนึ่งแล้วพี่ คราวเนี้ย พอร่วมร่วมทำงานร่วมกันมากขึ้นลุงจ่าก็ จะพาไปแนะนำบ้านนู้นหมู่บ้านนี้อะไรเงี้ยพี่
ครับ
มีสิ่งหนึ่งที่มันแปลกขึ้นมาอย่างหนึ่งคือ ลุงจ่าจะบอกเลยว่าปกติชาวบ้านชาวช่องอ่ะ เวลาเขาก็จะเรียกกินน้ำใช่ไหมพี่
อืม
เอาแวะกินน้ำก่อนนะจ้า แวะกินอะไรก่อนไหมอะไรเงี้ยลุงจ่าเขาลุงจ่าเขาจะเตือนลุงสันเลยว่าหมู่บ้านนี้นะ
ครับ อา
บ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้นะ บ้านหลังนี้ให้กินน้ำถ้าเอาน้ำให้กินอย่ากินนะ
ครับ
บ้านหลังนี้เอาอะไรมาให้กินอย่ากินนะคือจะเตือนจะเตือนเป็นหลังๆเลยพี่
อา ครับ
ให้จำไว้ให้แม่น
อืม
แกจะเตือนบอกว่าเออ เพราะว่าจังหวัดที่แกไปทำงานเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่
ครับ
คล้ายๆแบบมีคนที่เขาชอบเรื่องพวกนี้เยอะ
พวกเล่นของอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ครับพี่แล้วก็
เออเออเออ
ถ้าเป็นคนแปลกหน้า ก็ชอบจะโดนลองของบ่อย
ครับ
แกบอกอย่างนั้นนะ
อืมอืม
อ่ะลุงสันก็จะจำเลยต้องจำให้หมดเลยว่าบ้านหลังไหนหลังไหน
ครับ
มันจะเป็นแบบนี้ตลอดแล้วพออยู่กับแกไปนานๆเนี่ย แกก็จะบอกว่า ฉันจะไปหาพี่ตอนไหนก็ได้นะ
ครับ
ยกเว้นวันพระ จะไปหาที่บ้านยกเว้นวันพระเท่านั้นห้ามไปหา
อา
เพราะอ่าแกให้เหตุผลว่า ลุงจ่าเนี่ย แกจะต้องเข้าทำสมาธิในห้องพระ
ครับ ครับ
อ่ะลุงสันก็ครับครับครับได้ครับ แล้วมันก็มีเหตุการณ์อีกเกิดขึ้นพี่ เมื่อในวันนั้น <laughs> ลุงสันแกดันมีธุระ
อา
โดยที่แกก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเป็นวันพระ
ครับ
ด้วยความมันลืมอ่ะพี่ แกก็ขับรถไปเหมือนเดิมพี่ ไปหาลุง จ่าที่บ้านเนี่ยแหละ คือบ้านก็เงียบนะพี่
ครับ
พอลุงแกไปถึงประมาณหัวค่ำนี่แหละประมาณสัก ห้าหกโมงเย็นเนี่ยพี่
ครับ
คือจอดรถปุ๊บกำลังจะเดินเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่แกเห็นแล้วแกทำให้แกไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะพี่
อา
แกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งพี่
อา
คนเดิมเลยครับผม
ครับ
แต่นั่งอยู่บนหลังคาชั้นสองพี่
เออนั่งอยู่บนหลังคาบ้าน
ใช่ครับผม
เออ
แล้วก็ค่อยๆหันมาหาลุงสันพี่
ครับ
ค่อยๆหันมาแล้วก็ยิ้มมาให้ลุงสัน แต่สิ่งที่ทำให้ลุงสันไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะ ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้หันทั้งตัวพี่
ครับ
เขาหันแค่หัวมาอย่างเดียวครับผม
เออ
คือลุงสันก็ทำอะไรไม่ถูกพี่ ทำอะไรไม่ถูกรีบเข้ารถปุ๊บ ขี่รถกลับบ้านทันทีเลย
ครับ
โดยที่ไม่ไม่เข้าไปหาลุงจ่าเลยโดยไม่รู้ว่าลุงจ่าอยู่หรือไม่อยู่อะพี่
อา
นี่เป็นสิ่งอย่างที่สองที่ลุงสันเจอและพบเจอกันเนี่ย แล้ว <coughs> แล้วผมคือลืมบอกพี่แจ็คไปว่า
ครับ
รถยนต์ที่ลุงสันใช้อยู่ตอนที่ไปทำงานที่นั่นนะพี่
อืม
มันเป็นรถของลุงจ่าท่านนี้แหละ
อา
ท่านขายให้ลุงสันในราคาถูก
ครับ
ท่านบอกว่าเป็นรถของลูกชายที่ลูกชายไม่ใช้แล้ว
อืม
อืม คือลุงสันก็มีความรู้สึกแบบตั้งแต่มาอยู่มาอยู่ใกล้ชิดกับลุงจ่าเนี่ย แกก็จะมีเรื่องแปลกๆบ่อยมากพี่
อา
อย่างเช่น ขับรถไปไหนคนเดียวตอนคืนเนี่ย มันมีความรู้สึกเราไม่ได้นั่งคนเดียวพี่แจ็ค
ครับ
แกก็มีความรู้สึกเอ๊ะ ใครมานั่งอยู่กับเราอ่ะ
อืม
เออมองกระจกหลังบางทีก็เหมือนมีคนนั่งจริงๆพี่ แกจะมีความรู้สึกเนี้ยกับกับรถคันนี้บ่อยมาก
ครับ
จนมีอยู่คืนหนึ่งพี่แจ็ค แกบอกแกไปทำธุระ ต่างต่างที่เลยครับไกลมาก
ครับ
ขับกลับน่าจะประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละ
อืม
เส้นทางสมัยก่อนแกบอกมันยังเป็นถนนแค่แค่เลนสวนกันใช่ไหมพี่
ครับ
แกบอกว่ามันจะเป็นมันจะเป็นทางโค้งที่มันจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ทางโค้งอ่ะ
อืม
ลุงสันบอกว่ากำลังขี่รถขี่ป่าขี่มาจนถึงทางโค้งละ
ครับ
คือมองในระยะไกลๆเรามองเห็นมีคนยืนนะพี่ไม่ใช่ ตอนแรกแกคิดว่าเป็นเป็นหลักกิโล
อา
แต่มองไปมันไม่ใช่หลักกิโลพี่
อา
มันเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงหัวโค้งพอดีเลย
ครับ
ซึ่ง แกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดนะว่าพี่มันเป็นอะไรแต่มันดึกแล้วอ่ะเออแกคิดว่าเป็นชาวบ้านเป็นอะไร
อืม อืม
พอขี่ไปจากหลักกิโลนั้น ผ่านไปมันจะเป็นเลี้ยวอีกเลี้ยวโค้งหนึ่งอ่ะพี่
ครับ
แกก็เจอผู้ชายคนนี้พี่ จากหลักกิโลที่หนึ่งมาอยู่ไอ้ตรงที่หัวโค้งที่สองเนี่ย
อืม
คราวนี้ลุงสันแกรู้สึก มันมันมันไม่ใช่ละ
ครับ
ต้องมีอะไรเกิดขึ้นละ คราวนี้แกก็รีบรีบเหยียบเลยพี่เพื่อจะไปหาที่สว่างอะนะ
อืม
เข้าเมืองที่ไปหาที่ที่สว่าง พอเหยียบจนไปจะไปถึงอ่าเส้นทางที่มันจะเลี้ยวแยกเข้าเมืองอะพี่
ครับ
รถแกดับกลางสี่แยกเลยครับ
อา
พอรถดับกลางสี่แยก สิ่งแรกที่แกหาคือแกต้อง แกต้องลงจากรถก่อน
ครับ
เพราะแกก็ไม่รู้ว่า อ่าเครื่องยนต์มันเป็นอะไรอะพี่
อา
แกก็ไปเปิดฝากระโปรงรถ แกก็เช็ค แล้วแกก็ต้องมาคอยมาคอยอ่าสตาร์ทดูว่ามันเป็นเพราะอะไรเงี้ย
ครับ
พอแกปิดฝากระโปรงรถพี่แจ็ค แกบอกเห็นนั่งในรถเลย
อา
ผู้ชายคนนั้นน่ะนั่งอยู่ในรถเลยที่แกเห็นมาสองหัวโค้งนะครับ
ครับ
คือลุงสันแกทิ้งรถเลยพี่แกบอก แกทิ้งรถเลย ทิ้งรถแล้วก็ ไป คือไปหาที่สว่างอยู่อะพี่
อืมอืม
อืมแล้วก็อ่าสมัยก่อนมันยังเป็นหยอดเหรียญตู้โทรศัพท์อะพี่
ครับ
แกก็หยอดเหรียญตู้โทรศัพท์โทรมาหาเพื่อนตำรวจให้มารับ
อืม
อ่าแกทิ้งรถกลางสี่แยกนั้นเลย
ฮะ
อ่า พอไอ้สองสามเรื่องที่ผมเล่าไว้ให้พี่แจ๊คฟังเนี่ย มันเป็นเหมือนแกลุงสันเล่าให้ฟังว่าเหมือน แกไปอยู่ ใกล้กับลุงจ่าแล้วอะเหมือนแกได้เจออะไรแปลกๆเจอขึ้นเรื่อยๆพี่
ครับ เออ
จน จนจิตใจแกตอนนั้นน่ะแกเหมือนเป็นคนวิเขาเรียกอะไรวิกลจริตไปแล้วอะพี่
อืมถึงถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
เหมือนแกกลัว
วิวิตกจริตเฉยๆมั้ง
ใช่แกกลัวพี่ ใช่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 วิตกจริตพี่
อืมอืมอืม ครับ
เหมือนแกกลัวแกไม่กล้าไปไหนก็ลุงจ่าเลยนะ
อืมอืม
จนแกได้ไปถาม อ่า เป็นรองท่านรอง
ครับ
คือไปถามเลยว่าไปเล่าให้ท่านรองฟังเลยว่าผมเจอแบบนี้แบบนี้ครับ
อา
ท่านรอง ผมไม่อยากทำงานกับลุงจ่าแล้วนะให้ผมไปทำกับคนอื่นได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ท่านรองเหมือนแกรู้รู้ทุกอย่างอะพี่ที่แกเล่ามาเหมือนแกเชื่อทุกอย่างที่ลุงสันเล่าไปอะ
อืม อืม
แกก็เลยบอกว่า อ่ะถ้าสันต้องการแบบนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ พี่ก็ทำให้
ครับ
แต่ว่าขออีกงานเดียวได้ไหม
อืม
ขออีกงานชิ้นสุดท้ายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นงานที่คากันอยู่ไงพี่
ครับ
ให้ไปตามตรงนี้ให้หน่อย ลุงสันก็โอเคนะครับถ้าเกิดจบงานนี้แล้วผม ถ้าจะให้ผมร่วมทำงานที่นี่ผมขอเปลี่ยนเปลี่ยนไปทำงานกับคนอื่นนะ
อืม
อ่า งานชิ้นสุดท้ายพี่แจ็คมันเป็นงานที่จะต้อง ลุงสันบอกว่ามันจะต้องไปซุ่มดูคนร้ายพี่
อาอา
เพราะว่ามันเป็นคดีที่ เอ่อคนร้ายท่านเนี้ยหนีการจับกุมมาจากจังหวัดอื่น
ครับ
แล้วก็มากบคาดว่าน่าจะมากบดานอยู่ที่จังหวัดนี้
อา
ตำบลนี้เลยครับ
ครับ
อ่ะลุงสันก็ต้องไป ต้องไปสืบแล้วไปซุ่มดูนะครับ
ครับ
ก็ไปกับลุงจ่านี่แหละฮะ
อืมอืม
แต่สิ่งที่ลุงสันบอกว่า ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วถ้าไม่ทำกับลุงจ่าอีกคือ วันนั้นเนี่ย ออกไปกับลุงจ่าเนี่ย
ครับ
แกมีพฤติกรรมแปลกมากพี่
อืมอืม
แปลกในที่นี้คือ ขับรถไปด้วยกันเนี่ย
ครับ
ลุงจ่าแกพูดพึมพำพึมพำไปตลอดทางเลยพี่
อา
คือนั่งข้างกันเลยนะครับ
ครับ
แต่แกก็จะ พูดเหมือนมันมันเราฟังไม่รู้เรื่องอะพี่ว่าแกพูดอะไร
อืม
แกก็เลยหันไปถามลุงจ่าว่าเออ พี่จ่าพี่จ่าทำพี่จ่าพูดอะไรครับ
ครับ
จ่าก็บอกว่าคือนับแกหันหน้ามาแล้วแก หน้าตาแกดูน่ากลัวมากพี่
อืมอืม
แล้วแกก็พูดว่า มึงก็ขับไปสิอย่ามายุ่งกับกู
เออ อ้าวเออ
เออ คือตอนนั้นน่ะ โดยส่วนตัวแกก็เริ่มกลัวลุงจ่าอยู่แล้ว
ครับ
พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้แกก็กลัวหนักเข้าไปอีกพี่
อืม
แกก็เลยแบบ ไปไปทำไปทำให้ถึงเป้าหมายอ่ะไปให้เสร็จแล้วจะได้แยกย้ายกันน่ะ
ครับ
ก็คือไปแกก็ไปครับแกขับรถไปโดยที่ไม่พูดไม่จาอะไรกับลุงจ่าเลย
อืม
จนไปถึงที่หมายพี่ ก็เลยอยากจะถามว่าจะให้ผมช่วยทำยังไงต่ออะไรเงี้ย
ครับ
ลุงจ่าเขาพูดมาอีกคำหนึ่งว่า มึงทำตามที่กูบอก
อืม
ไม่ต้องถามอะไรทำตามที่กูบอกอย่างเดียว
ครับ
ใช่ครับ ลุงจ่าสั่งให้ลุงสันน่ะรออยู่ในรถ
อืม
แล้วไม่ต้องลงจากรถ สิ่งที่ลุงจ่าทำให้ลุงสันเห็นนี่คือ ลุงจ่าหยิบของบางอย่างออกมาจาก เป็นน่าจะเป็นคล้ายๆกระเป๋ากางเกง
ครับ
แล้วกำไว้ที่มือแล้วก็เดินเข้าหายเข้าไปใน มันจะเป็นคล้ายๆสวนนะพี่เป็นสวนเป็นไร่อ่ะ
อา ครับ
มันกลางไร่มันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งลุงจ่าเดินเข้าไปคนเดียวเลยฮะ
อืม
เดินเข้าไปน่าจะหายไปเป็น สักครึ่งชั่วโมงได้พี่
ครับ
คือตอนนั้นน่ะลุงลุงสันแกก็บอกว่าแกก็ไม่รู้จะวอบอกใคร
อา
หรือให้ทำยังไงเพราะว่าลุงจ่าสั่งไว้แล้วว่าอย่าลงจากรถ
ครับ
และสิ่งที่ทำให้ลุงสันเห็นคือ แกสามารถไปเอาคนร้ายมาได้
หมายถึงว่าตัวลุงจ่า
ใช่ครับ
เออเออ
เดินลากคนร้ายกลับมาเลยทั้งทั้งที่ พี่ลุง ลุงสันบอกว่าคนร้ายนี่ตัวใหญ่มาก
เออ
แต่ลุงจ่าอย่างที่ผมบอกตัวนิดเดียวเอง
ครับ
ลากคนร้ายกลับมา โดยที่คนร้ายเดินมากับแกโดยที่แบบ มันน่าแปลกมากครับแกบอก
อืมอืม
เออแล้วก็ตามเจ้าหน้าที่เสริมมา
ครับ
ให้มานำตัวไปครับพี่
ครับ
แล้วผลสุดท้ายแล้วลุงสันแกก็บอกว่า แกอยากรู้คำตอบเรื่องเรื่องที่แกเจอมาพี่
อืม
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นภารกิจชิ้นสุดท้ายแล้ว
ครับ
ที่จะไม่ร่วมทำกับลุงจ่า แกก็เลยไปถามท่านรองอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่ออยากรู้คำตอบอะพี่
ครับ
ท่านรองแกก็เล่าให้ฟังเลยครับ
อืม
ว่า ลุงจ่าท่านเนี้ย ก่อนที่ท่านจะมาเป็นรับราชการตำรวจน่ะ
ครับ
ท่านเคยบวชเป็นพระมาก่อน
อืม
ท่านเป็นพระที่ชอบเรื่องไสยเวท
ครับ
แล้วก็หลังจากที่สึกจากพระแกท่านก็เป็นฆราวาสที่ ที่ชอบเรื่องไสยเวทอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
แล้วด้วยต้นตระกูลของ ลุงจ่าท่านเนี้ย เหมือนกับบ้านท่านทั้งต้นตระกูลท่านอ่ะเป็นเป็นคนเล่นของทั้งบ้านเลยพี่
อา ครับ
ทั้งตระกูลเลยครับ
อืม
เออแล้ว ไอ้รถคันที่ ลุงสันเนี่ยใช้งานอยู่อ่ะ
ครับ
มันเป็นรถของลูกชายของลุงจ่าเอ่อลุงจ่าจริงครับ
อา
แต่ว่าลูกชายของลุงจ่าเนี่ยแหละครับ ตายไปพร้อมกับรถคันนี้
อา
ซึ่งเอารถคันนี้ไปประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตายคาที่อยู่ในรถ
ครับครับ
แต่แก แกก็ไม่ได้ขายรถคันนี้แกก็เอามาให้ลุงสันใช้นี่แหละครับ
อืมอืม
เออแล้ว <coughs> ผู้หญิงอ่ะที่เจอน่ะ
ครับ
ก็คือลูกสาวของลุงจ่านี่แหละครับ
อ่า
ที่เจอนั่งอยู่บนหลังคาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้ลูกของลุงจ่าท่านเนี้ย ประสบอุบัติเหตุ รู้สึกว่าน่าจะเป็นไฟดูดตายในบ้านเนี่ยครับ
อ่า
เรื่องที่ลุงลุงสันเล่าให้ฟังมันก็เป็นเรื่องที่แปลกๆดีครับผมเรื่องประมาณนี้ครับพี่
อ่า ครับ ผลสุดท้ายลุงสันก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าตอนที่ลุงจ่าเข้าไปจับคนร้ายเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
กำอะไรเข้าไป
ใช่ครับ
เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวของลุงสันเนี่ยแกจะแกจะกลัว
ใช่
เออคือเข้าใจว่าคนคนไม่ได้มาทางทางทางสายนี้ไง
เพราะว่า ใช่เพราะว่า
อืม
ตอนที่ไปจับคนร้ายเนี่ยคือ
ครับ
ลุงจ่าบอกว่าห้ามลงจากรถเด็ดขาด
อ่า อ่าอ่า
มึงห้ามลงจากรถเด็ดขาด
ครับ
ปกติที่อยู่ด้วยกันไม่เคยพูดใช้คำหยาบมีวันนั้นวันเดียวเลยพี่
อืม ครับ
เหมือนแกจะรู้ว่า
อ่า
ว่าลุงสันไม่อยากทำงานร่วมกับแกแล้วอ่ะ
อืม
เออประมาณนี้พี่
ครับคือคนที่ไม่ได้มาทางสายนี้เนี่ยพอเห็นลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมีการกลัวบ้างแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ย จากที่ผมเคยฟังมาหลายๆเรื่องตำรวจสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งสมัยนี้ก็ยังมีนะ เรื่องของของดีติดตัวเอาไว้ต่อสู้กับเหล่าบรรดาโจรขโมยที่เขาอาจจะมีวิชากันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้แก้ลำเอาไว้ต่อสู้กันเพราะบางทีการใช้อาวุธอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่โดยเฉพาะตำรวจในสมัยอดีต
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาอย่างที่เรารู้จักกันเลยก็คือขุนพันธ์ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอ อนะครับนั่นคือเรื่องที่ลุงสัน ลุงตำรวจท่านเนี้ยเล่าให้ฟัง
ใช่ครับแล้วตั้งแต่
ได้ครับ อืม
ตั้งแต่วันนั้นมาลุงสันบอกว่า จากที่คนที่ไม่แกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อะ
อืม ครับ
พอไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ
อืม
แกถึงกับ นอกจากจะไม่เชื่อไม่ไม่ไม่เคยเชื่อแกกลัวหนักกว่าเดิมอีกพี่
อืม ครับ
แกบอกแกไม่กล้ายุ่งกับของพวกนี้เลยเพราะแกเชื่อว่าของพวกนี้มีจริง
อืม อืม
แกไม่กล้ายุ่งเลย
ครับ
ใช่ครับ
เออมันอยู่ที่คนใช้ฮะคนใช้ถูกทางก็ดีไป ส่วนคนไหนที่เอาไปใช้ผิดทางก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปละถูกไหม
ใช่ ใช่พี่ใช่ครับ
เออโอเคได้ครับคุณเล็กนั่นคือเรื่องของสมบัติตกทอดนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ขอบคุณมากๆคุณเล็กครับที่เก็บเกี่ยวเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณเล็ก
ใช่มันเป็นเรื่องสั้นๆแหละพี่แกเล่าให้ผมฟัง
ไม่เป็นไรเรื่องสั้นเรื่องยาวได้หมดเลย
ใช่ครับ
นะขอบพระคุณครับคุณเล็กครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ